ตำนานได้กล่าวถึงนักรบในตำนาน ผู้ที่มีฝีมือระดับเทพในตำนาน เขาท่องไปทั่วยุทธภพเพื่อตามหาผู้ต่อสู้ ข้าเห็นว่าเจ้าชอบเคี้ยว ลองเคี้ยวมันของข้าดูบ้างสิ นักรบไม่โต้ตอบ เพราะอาหารเต็มปาก เขากลืนอาหาร และพูดว่า อย่าเปล่งวาจา มาประลองกันชักกะปุย พลังของเขาแก่กล้าทำให้คู่ต่อสู้ตาบอดด้วยวิทยายุทธสุดแจ่มล้ำแผดเผา ราคา เออเจ็บเหลือล้ำแถมหล่อเลือดได้ เราจะตอบแทนท่านได้ไง ข้าไม่คิดเงินสำหรับความแจ่ม หรือความหล่อของข้า ขปุย ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมากมายเพียงใด ก็ไม่มีใครเทียบฝีมือระดับเทพของเขาได้ ไม่มีแพนด้าตัวไหนที่น่ากลัว และน่ารัก แม้แต่วีรบุรุษแห่งแผ่นดินจีน ห้าผู้พิทักษ์ ยังต้องก้มหัวให้อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ ไปเที่ยวกันมะ ไปเด้